สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านสบายดีเบิดสุขุสุคนที่เข้ามาส้มขีบซองยายเงิง มื้อนี้กา รถแมคโครกระจกอยู่พี่น้องเขาเจ้าจกน้อง มื้อนี้กาเซียนเฮาสิมา เปิดกล่องยาเนาะที่ฝากมาให้ยายเงิง ฝากมาตั้งแต่ประเทศนอกพี่น้องประเทศยุโรป ฝากมาแต่ประเทศยุโรปพี่น้องฮักก็มาฮอดเด้อแม่เด้อ ฮักก็มาฮอดโอ้ย เอื้อยเด้อเนาะฮักฮักก็มาฮอดเด้อเอื้อยเด้อเว้าผิด เอื้อยเพิ่นผากยาดีกระเพาะมาให้ยายเงิงตั้งแต่ประเทศยุโรปเนาะฮักก็มาฮอดมาถึง
ยุโรปบ่คืออัน อังกฤษ
ยุโรปยุโรปนี่แหละ
ยุโรป
ฮักก็สิเข้าไปเบิ่งพี่น้อง เข้าไปเบิ่งกองยามันสิใหญ่หรือว่ามันสิน้อยส่ำใดมียายเงิงเพิ่นก็รอรุ่นเปิดอยู่เนาะฮักก็เลยออกมาถ่ายธรรมชาติทางนอกให้เบิ่งเสียก่อน ธรรมศาสตร์บ้านนาเฮาแหละพี่น้อง ยายเงิงเฮาก็จับอยู่พี่น้อง
อ่ะ สบายดีพี่น้องมื้อนี้กา นี่แหละยากะมาฮอดนายเงิงเลยเด้
สบายดีป้าลุง
อ นี่ ของเนาะ ก็ขอขอบใจหลายๆ
เพราะว่ายายเพิ่นเป็นกระเพาะ
อืมลูกผู้อยู่ทางอันยุโรปก็ได้ ให้เจ้าหมั่นเจ้ายืนเด้อให้อายุยาวยืนหมั่นพันปีอย่าได้ลาเด้อ ให้เจ้าสุขอยู่ร่วมอยู่ในห้องพุ่นแหละบอนสวัสดเสวยพุ่นแหละ
เปิดของผากที่เหตุให้เพิ่นดีใจที่สุดก็คือยาดีกระเพาะหรือว่ายาดีพยาเพิ่น
คือ อืม อืม ยาดีกระเพาะนี่มาฮอดแหละ
สบายดีป้าลุงรอบสอง
อืม กับภูมิใจหลายที่ลูกเมตตาปานีนายเงิงเนาะซื้อยามาแต่ผู้ได้ยุโรปผู้ได้บ่แม่นของใกล้ได้นี่
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งให้เพิ่นลุงเพิ่นเรื่องเด้อให้ลุงให้เรื่องคิดในใดก็ให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาแหล้ว
เพิ่นเพิ่นดีใจแฮงอันนี้เป็นถือว่าถือใจเพิ่นสุดๆเนาะเพราะว่าเพิ่นเป็นโรคกระเพาะ
อืมอืม อืมถือใจ ลูกกระเพาะ
ถ้ากินแล้วเพิ่นเศร้าเพิ่นก็ดีใจสุดๆแหล้วเพิ่นสิบ่มีโรค
อืม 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 อ่าก็ขอให้ลูกหมันลูกยืนเด้อความเจ็บอย่าชูได้ความไข่อย่าชูมีได้ท่านมือเศร้าให้ไล่เข่ามือแรงให้ได้หลายกว่าเก่าอีกเงินคำก็ได้
แก้เถินยาย
เงินไหลน้องท่องไหลเข่าเด้อให้
อยากเบิ่งเด้ เพราะว่ามันเป็นยาแนวใด
เต็มทงเต้าเจ้าอยู่ถูกย่ามเด้อลูกเด้อ
เพื่อดีใจแห้งเพิ่นว่าจนบ่ถือ
เออดีใจหลาย
ให้ยายแกะนางให้ยายเพิ่นคอยรุ่นผู้เดียวเพิ่น
อืม อืม
ยายเพิ่นแกะแล้วเอ้า
โอ้ โห สติ๊กเกอร์บ่ให้เว้าเด้อผม <laughs>
มาสิยักษ์มาพุ่น
อืม
มีกี่จังซี่
อีกหยังนี่น่ะเพิ่นโคบเนี่ยนะ
เออ ยายเพิ่นแกะเองรุ่นรุ่นรุ่นมันสิเป็นยาอหย่าง
อืม อืม
เอ้ยอย่าปักมือซะเด้อยายเอ้ยอย่าดีใจหลาย
เอาเอามีดมาดูแม่สิแกะหน่อยหนึ่ง จักยาหยังกับ เออ
ได้
ตาบ่เห็นหุ่งดอกมีดก็เอามีดนี้มาให้น่ะโอ้ย
ไม่ดีใจแฮะ
ใช่ไหม ปาดโลด <coughs> มันเป็นธงเจียดอกยายเพิ่นกำลังรุ่นพี่น้องมารุ่นนำกันว่าในกล่องมันสิมีหยังแหน่
อืม อืม
กล่องก็บ่ใหญ่ดอกโอ้ยบ่กล่องในธง
ในในถุง ถุง
อืม
จังนาทีเลย
สาม
ป้าถูกเพิ่นติดดีแต่นางเอ้ย
คอยคอยแกะโลดคอยแกะ
เพิ่นติดเพิ่นติดดีแต่นางเอ้ยบ่แม่นเพิ่นสิติด อันนั้นได้
แกะแกะถุงนี่ก็ประมาณว่า
เออ
มีอยู่ประมาณว่ายี่สิบนาทีพี่น้อง
เอ้ย
<laughs> เพื่อจะแกะได้เนาะพี่น้องเบิ่งสภาพอืม
เพิ่นสิแกะเพิ่นแกะเองเพิ่นเพิ่นอยากรุ่นผู้เดียวเพิ่นเพราะว่าเพิ่นดีใจแฮงเพิ่นก็เล็บบ่มีก็กุ้มคิดว่าจักอันน่ะสิแทงมือเพิ่นเออ
อ่า เออ ดีใจหลายลูกเอ้ยที่ผากยามาให้กินนี่ ปัวพญาโรคฆ่าแม่นี่โอ้ย แม่ภูมิใจหลายที่ผากมาให้กันละ
อืมจิ้มเข้าไปงัดเข้าไป
อืม อืม ให้ลูกหมันลูกยืนเด้อให้ได้บุญกุศลหลายๆเมตตานายเงิ่งนี่นะจะเป็นถูกลายลูกเอ้ย
แกได้อันหนึง ได้หนึ่งนาที
รอลุ้นรอลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
อ่า ถูกยากย้อนเจ็บย้อนโซ่
นับนาทีใส่ ใจเย็นๆใจเย็นๆมันสิบาดมืออย่าพลาด <laughs> มันดีใจเราจนสั่นพี่น้องเอ้ย
ใจเย็นยายใจเย็น อย่ามันบาดมือเหมือนกับแห้งพี่น้องตะรับเพื่อนอันนั้นนะ
อืม
ถูกย้อนกระเพาะกระแพง
เห็นธงมันเป็นตาแสบจริง
อ่า
แต่คือธงเขาจะใส่อันนั้นเนาะ ใส่เงินใส่หยังนะ
อืม
บ่แม่นแกะเงินแกะคำดอกพี่น้องแกะยา
แกยาได้ยาดีกระเพาะ เพิ่นผากมาแต่ยุโรปยุเหลวพูน
บอกกับบ่เป็น
ลูกเออเว้าก็บ่เป็นเด้อลูกเอ้ยขอโทษขออภัยแหละ
เจนละยายก็โอเคอีกแล้วยายทันสมัยถึงเก่าเลย จะซื้อว่าเพิ่นเหมือนโอเคเพิ่นน่ะหึทันสมัยขึ้นเด้อ
<laughs>
โอ้เป็นเป็นเป็นเงินครับ
รุ่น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 น้ำยาย
คันแม่นเป็นเงินชบเงินแล้วนี่คือสิได้หลายเนาะพี่น้องเอ้ย
โอ้ย ยาดีกับพอยาย
เออ หมดแล้วถอกให้เบิ่ง้ดู
โอ
อืมเป็นตาแซ่บ
คือบ่เคยมีเนาะแม่แท้นี่เนาะ
บัดนี้ยาเมืองนอกเลย
อืม
สอง สามสี่ ห้าพอดี
เบิ่งข้างหน้าก็จานเบิ่งซื้อมัน
อ้าวใครกินตัวนี้
พอดีหกแผง บัดที
มันลุกเขาอ้าวแม่มันคือแปรนั่นน่ะแม่
มันมีเม็ดยาอยู่บ่แกะ
มันออกเขาเจ้าเขาเจ้ากินแล้วเขาเจ้ากินแล้ว
แกะเบิ่งดูหาแกะเบิ่งดูหา
เจ้าแก้เบิ่ง
อืม อืมยา
บ่มีตัวไทยเลยเนาะมีแต่ตัวภาษาอวยช่วยเบิ่งหานางมีมีตัวอันอายุ
หกแผงเออ
เบิด
อ่านเบิ่งนี่เด้นี่นี่ อ่านบ่ได้ดอก
มีแต่ตัวภาษา
อืม
ขออ่านหน่อยเด้อเอ้ยที
ยายเงิงเพิ่นก็ดีใจแห้งแล้วนี่เบิ่งหาแม่มิด มิดมันเป็นอะไรเออมิดน้อยๆเนาะ
อืมเม็ดน้อย
เผื่อสิมาฮอดผากมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ด
ๆนี่นะอ่านเด้อ
วันวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนก่อนเป็นตัวภาษานี่
อืม
ผากมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนก่อนแม่นแล้วเนาะ
อืม
วันที่สิบเจ็ดบ่แม่นบ่
เออ
หึ
วันที่สิบเจ็ดบ่แม่นบ่
สิบเจ็ดบ่
นี่แม่
สิบเจ็ดหั่นแหละเนาะ
มันเป็นเม็ดสี
เออ
วันที่สิบเจ็ด
เหลือง
จังวันที่
ที่
เออเอออย่าอย่าอย่าเจาะอย่าเจาะ
บ่ยี่สิบเจ็ดกับสิบเจ็ดแหละก็ลืมแน่แหละ
คันมันเฮิงหลายเนาะพี่น้องเนาะก็สิลืมนี่แหละ
อืม
เพราะว่าจักแม่นแต่เฮิงบ่ได้
มันแต่เฮิงแหละมามันก็ลงที่ยากับที่เจ๊กลงไปทางไหนก็เจ้าฮักก็นำทัน
อืม
น้ำพันไม่ใช่
ยาย
ขอขอบใจละลายพอดี หกแผง
หกแผง
อืม หกแผง
ดีใจนำไม่ง่ายจังเลย
อืม อืม ดีหกแผงยาดีกระเพาะ
จะได้เงินเด้
บ่แม่นที มาแต่ใกล้ได้นี่อยู่ประเทศยุโรป อืมเว้าก็บ่อยากเป็นลูกเอ้ยขอโทษขออภัย
ยุโรป
อันนี้อันนี้ก็อันนี้ก็ซ้ำเงินยายเงิงแหล้วเนาะพี่น้อง
<laughs> เอ อ
อันนี้ก็ซ้ำเงินยายเงิงเพราะว่า
สำเงินแหละนี่ก็ได้
เพิ่นก็
แต่บ่
ถ้าเพิ่นบ่สบายเพิ่นก็ต้องใช้เงินคือกันเนาะไปหาหมอถ้ามียาแต่เพิ่นกิน
แม่น
อืม
ถือแล้วแล้วก็กระเพาะเพิ่นขึ้นนู้นขึ้นเพิ่นกินแล้วเพิ่นก็สิเซาหั้นนะพี่น้อง นะเอื้อยเซาแล้วก็ บ่ได้ไปหาหมอ ดีใจแล้วเพิ่นได้เพิ่นก็คือสิดีใจสุดๆนั่นแหละ
เออดีใจ
เป็นยากลัวโรคเพิ่น
เออ
กินเพิ่นก็สิบ่ได้เจ็บได้ปวดอีกแล้ว
คันแม่นเป็นเงินก็สิดีเนาะ
กินกะเศร้าแหละ
เจ้ากะล่ำมาจากปีก็ยาย
แบบนี้
โอ้ยกินบ่ได้ กินสะดวกสบายกันข้าวไข่แน่กิน ไปกินสวานบ่หวานบักผอกบักข้าวเนี่ย
ลุกซะก่อนแล้ว
แต่เป็นมานี่สามสิบปลายปีแหละ
คันยายเงึงโซ่ยำได้น่ะโซ่มาเอาพี่น้องเอ้ย คันโซ่ยำได้แหละเป็นเปียเป็นหลอยโลด
กระเพาะขึ้นกระเพาะขึ้นแห้งแล้วก็ บ่กินข้าวแล้วก็ลอยแล้วบาดนี้
ย่างบ่ได้
เออลอยเจ็บไปเบิด
เคยเจอแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอีหยังก็จนบ่ยัง
อืมอืม
ม่วนเบิดม่วนสิยายเงึง
อืม อืม
จนบ่เว้าขอโทษนำเนาะ จนบ่ยังเงินพอกีบในธงสาวซุยได้อยู่หาจักปีก็แม่หาอยู่อัน หาอยู่เที่ยเฮือนผู้เดียวหั่นน่ะ
แต่ว่าน้อยๆหนึ่ง
อยู่เที่ยงเนาะตะกี้เนาะอยู่เที่ยงผู้เดียว
อืม อืม
ยายเพิ่นขึ้นไปปัวอยู่บ้านกลางโพสีทางสวรรค์ทางเวียงจันทน์พู้น อยู่เที่ยงผู้เดียว
นี่แหละสิบสองสิบสามปีกับอีดาวเนี่ยนี่แหละ
ซ้ำน้อยกว่าน้องดาวอีกติ
มัน มันหักน้อยมันบ่ใหญ่คือน้องดาวอ่ะ
เป็นคนหัวโปคนขี้รีบพี่น้องเอ้ยอยู่เที่ยงผู้เดียว
อืม อยู่
ไข่น่ะหน่วยหนึ่งได้กินอยู่สองคาบกุ้มเบิดมื้อหนึ่งข้าวกับหนึ่งตั้งแต่ตอนเช้าแล้วตอนแลง เงินสิบพันก็ได้กินอยู่สิบมื้อ สิบพันก็คือสี่สิบบาทและไข่พองละห้าบาท
นะ
ก็ซื้อกินซื้อกินนั่นมื้อละหน่วยมื้อละหน่วยเอามาทอดมาขัวมาต้มสัมปตามภาษาเด็กน้อยอะไรเฮ็ดพี่น้องเอ้ย อยู่ผู้เดียวบ่มีไผอยู่นำเลย ยังมาแลงกัน นอนผู้เดียวมีแต่ บางทีกันอย่าร้องนะแม่บางทีก็
อืม
ยายเขียวเพิ่นมานอนนำหักดำหน่อยดอกยายเขียวก็สิมานอนนำ ส่วนหลายก็นอนผู้เดียวหาหลายกลัว อยู่ผู้เดียวแต่กี้ยายไปเป็นกระเพาะกระเพาะขึ้นแล้วก็โซ่แล้วก็หาบ่อนปัวปัวจนบ่ยังเงินพอกี่พอบาทในทงน่ะ
จนบ่มีนะ
ปัวจนว่าสิเศร้าปัวกัน เว้าขอโทษอีกเทื่อหนึ่งจนว่าสิป้าให้ยายน่ะมันบ่มีเงินปัวเด้พี่น้องเอ้ยจนสิป้าให้ยายน่ะตายว่ะ พอตาพามนี่เพิ่นก็ถอดใจแหละมันเบิดเลยเด้อิหยังกับพี่น้องเอ้ยเบิดเรียรอจนบ่ยังยังพอกี่พอบาทตาพามเพิ่นน่ะว่า
ทุกทุกย้อนโซ่พี่น้องเลย
ตาพามน่ะว่ามันบ่มีเงินปัวยืมไผก็บ่ได้เด้ไผก็บ่มีช่วงนั้นไผก็บ่มีนะแม่เนาะ
อืม
ช่วงนั้นก็เงินอึดหาเงินก็ยากเอ้ยน้องก็ยืมก็บ่มีเงินใช้เพิ่นแหละ
เป็นกระเพาะมานี่สาม สามสิบปลายปีแล้วเด้
ยืมเอื้อยน้ำน้องก็มันบ่ยืมเพิ่นเฮาก็ผัดเออไผก็บ่มีเอ้ยน้องต่างคนก็ต่างถูกหั้นนะพี่น้องเอ้ย
ไผกับบ่มีว่าซะซะ อืม
บาดนี้ ก็บ่มีแหล้วจนว่าสิป้าให้ยายตายพู้นแหละ
เออ มาฮอดนี่ก็ให้พรเพิ่นแหน่
ให้พรเพิ่นแหน่แม่เพิ่นฝาก
อ่ะก็ เนี่ยให้พร
ต่ออายุ
ไปเลยเด้
ต่ออายุอายืนให้ก็ซ้ำว่า
ให้ไม่
อ่า
บ่บ่มีหยัง
ต่ออายุแหละ
ให้ลูกมีความสุขเด้อความสุขกายสบายใจเด้อให้ลูก
หลายสุดท้ายเนาะ
ลูกเรื่องห่างมีขึ้นเรื่อยๆให้ปักจุ่มกลุ่มเย็นในครอบครัวเรือนซ่านในชีวิตการงานก็ให้ไปสะดวกสบายเด้อไปไสก็ไปบ่ให้ค่ามาบ่ให้ของได้ให้ไปสะดวกสบายแต่ไปนำโหลดน้ำล่างน้ำเฮือน้ำเพก็ได้ให้ลูกอายุยาวยืนมั่น เด้อลูกเด้อให้เจ้าลูกเจ้าเรื่องกันเรื่อยๆอ่ะสาธุขอขอบใจหลายๆ
ซ้ำ ซ้ำต่อชีวิตให้ยายเงิงได้นี่เอื้อยเอ้ย
อืม
ต่อชีวิตแล้วเนาะผากยามาให้คันสมมุติว่าสิตายเขาบ่มียากินก็กินยานี่มันเศร้าก็ซ้ำต่อชีวิตและเอ้ยเอ้ยได้บุญหลายๆเด้อให้อยู่ดีมีแฮง
อ่า อ่า อืม ขอให้เจ้าได้บุญกุศลหลายๆเด้อลูกเด้อ ให้บุญหมั่นควรยื่นแหละอ่ะ
อ่ะมาฮอดนี่
ให้ร่ำให้รวยร่ำรวยร่ำรวย
มาฮอดนี่ก็ให้ยายเงิงปิดคลิปแล้วมื้อนี้
อืม
อ่ะปิดไหมยาย
อามาหอดนี่กา ขอปิดคลิปตอนนี้แล้วอ่ะขอติดตามมันช่องในเงิงไปเรื่อยๆเด้อ อ่าให้ ลูกติดตามไปเรื่อยๆในเงิงกา ขอขอบใจหลายๆให้อยู่ดีมีแฮง
อ่าพี่น้องสบายดีพี่น้อง
สบายดี